มี่จ๋ามี่อยู่ไหนเขามีข่าวดีมาบอก มี่ มี่ ไอ้มี่ ทำไมนอนแต่หัววันแบบนี้วะฮะ
พรุ่งนี้ฉันมีประชุมเช้า
แล้วไงอะแล้วไงตื่นมาก่อนเร็ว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 มาฟังข่าวดีก่อนเร็ว
ไม่อะไรวะ
ฟังดีๆนะ ฉัน กับคุณน้ำ คืนดีกันแล้ว
แค่นี้เหรอวะจะได้นอน
ไอ้มี่เฮ้ยตื่นมาก่อนดิ
มีชีวิตที่สุขสบายไม่เดือดร้อนกังวลเพราะใคร
เฮ้ยมาแสดงความยินดีก่อนไอ้มี่ ไอ้มี่ ไอ้ ไอ้มี่มาเร็วไม่ตื่นนะไอ้มี่ตื่นตื่นมาก่อนแล้วตื่นตื่นตื่น
แต่ไม่นานเธอก็เข้ามา มีเธอแล้วฉันต้องทำใจเป็นความรักที่สุดวุ่นวาย
พ่อ
ทุกอย่างเปลี่ยนไป
ฉันคุณน้ำคืนดีกันแล้วพ่อ
พริบตา
พ่อดีใจไหมเนี่ยพ่อ
แต่ที่ฉันเริ่มรู้สึกคือโลกดูสดใส
ดีใจไหมพ่อ
อาจดูเหมือนว่าต้องเหนื่อยใจก็ไม่เป็นไรฉันชอบหนักใจ
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
วุ่นวายแต่สบายมีเธอนักเดียวตรงที่เรารักกันและเข้าใจ
มัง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 เท่งมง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 ใครมีมะกรูดมาแลกมะนาวใครมีลูกสาว
จะทำให้ฉันปวดหัวแค่ไหนก็ไม่เป็นไร
มาแลกลูกเคยเอาวะเอาไว้ลูกเคยกองยาวตะละลา
จะยุ่งจะเยอะหรือว่าจะวุ่นวายจะสบายใจ
หุย ฮ่า
ยังไงก็ขอแค่เธอคนเดียว
ฮอ